สิครับเฮ้ยเหนื่อยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเลย กลิ่นน้ำหอมคงขนาดเนี้ย แน่ใจนะว่าไปทำงาน
กัดก็ไปทำงานมาสิครับ คุณวาลองดมดีๆนะครับว่ากลิ่นน้ำหอมเนี่ยของผู้ชายหรือของผู้หญิง อืม
อืม น้ำหอมผู้ชาย
ก็ในทีนั่นแหละครับ ขึ้นรถกัดแล้วก็กลิ่นเหงื่อตัวเองติดรถ ก็เลยฉีดน้ำหอมใส่ตัวเอง แล้วก็เนี่ยครับ ฉีดใส่กัดมาด้วย
ก็แล้วไป อย่าให้รู้นะ ว่าไปทำอย่างอื่นมา
กัดไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับ เพราะว่าคุณวาเนี่ย เป็นผู้หญิงคนแรก และคนเดียวนะครับ ที่ปล้นความซิงของกัดไป
หืมกล้าพูดมาได้ ไม่อายปากเลยนะ
ก็กัดพูดจริงๆนี่ครับ หรือว่าคุณวาอยากจะลองอีกสักครั้งหนึ่งครับ